สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านก็รับชมในช่องของช่างหนุ่มไวไฟอยู่นะครับ วันนี้ผมจะมาโป๊สีรถอาบน้ำรอบล่างของ MG เปิดศักราชใหม่ ปีใหม่ ก็มีแผลก็พอสมควรครับ อาจจะมีโดนบ้าง ฝั่งประตูนี้ก็มีโดน ฝั่งนี้ก็มีโดนไม่เยอะเท่าฝั่งอีกฝั่งหนึ่งผมยังไม่ได้เคาะเพราะช่างเคาะยังไม่มาครับ ก็เลยโป๊ะอีกฝั่งหนึ่งให้เพื่อนๆดูก่อน อีกฝั่งหนึ่งคงเยอะอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ดูเก็บลักยิ้มของผมก่อนครับ วิธีโป๊ผมโป๊ยังไงไม่ให้เป็นหลังเต่าไม่เป็นคลื่น คือแผลเล็กๆน้อยๆนี่ก็สำคัญนะครับ เพราะมันมีโค้งมีเว้าแล้วโป๊วิธีไหนโดยที่มันจะกลมกลืนไปกับรูปทรงของรถต้องมีครับ เพราะว่าบางครั้งรูปทรงแต่ละคันแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันครับ เราต้องโป๊ไปตามรูปทรงเขา มีโค้งมีเว้ามีสันบนสันล่างแต่ต้องโป๊มีดโป๊ไปแบบไหนอาจจะเฉียงหรืออาจจะตัดอาจจะขวาง โดยที่ให้มันเข้ารูปโอเคครับ เพื่อนๆเข้ามาแล้วก็กดติดตามกด Subscribe กดแชร์ผมด้วยครับ เพื่อเพื่อนๆจะไม่ได้พลาดชมคลิปต่อไปของผม แล้วก็ให้กำลังใจช่างทุกคนนะครับ ที่กำลังฝึกทำน้องๆกำลังฝึกทำก็ให้กำลังใจครับอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยครับ แล้วก็งานตัวนี้ต้องแชร์ประสบการณ์ช่วยกันครับ เพื่องานของเราจะได้แบบอยู่แบบสันพี่น้องโอเคครับ เข้ามาแล้วก็ดูไปก่อนครับอย่าเพิ่งกดข้ามไปเลยนะครับ ครับตามต่อไปครับผม